สำบายดีพี่น้อง ลูกสาวมาแล้วอีหลามาแล้วพุ่น
ร่วมช่วงบุญว่าหันปิด
ย่างไปพุ่นแล้วพี่น้อง
ไปพุ่นละไป เวทีพุ่นละ
เออไปหน้าเวทีพุ่น ย่างลัดอุ้งอิงก่อนพี่น้อง ใส่บุญนางย่างไปทางใด ขี่รถไฟ อืมเลิกแล้วพี่น้องเวทีนั่น นางน่าจะไปเวทีพุ่นล่ะพี่น้อง ไฟเตรียม ก็จะขึ้นแล้วพี่น้อง อืม เริ่มมาหลายแล้วพี่น้อง แม่หน่อยลงรถไปและติ ว่าแม่หน่อยลงรถไปและติเฒ่า
ไปหันนู้นหนึ่งนี่
รถเริ่มมาเยอะแล้ว รถพระเอกออกพี่น้อง
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายเลยจ้า น้ำหมูหญิงบ่ท่าน
ยางไว้หลายจี
พูนนางอ้อมไปพูนพุ่นสร้างไปเวทีพุ่นละ ไปเวทีสองบ่ คือเวทีหนึ่งเอิ้นว่าเวทีสองเวทีหนึ่ง
ที่หมอลำก่อน
เวทีหมอลำก่อนก็เจ้าเศร้าแล้ว แม่แม่นพระเอกพุ่นล่ะ พระเอกสิหอบผ้าหอบ หยังไปไสน้อนี่น้อบัดนี้พี่น้อง
ดีครับ
คือสิอิ่มคักแล้วเนาะ
ใครอยู่บ้าน
<laughs>
กลับมาหอด หาโมงบ่ได้ครับ
ห้าโมงเช้า
ครับ
วันนี้อายาอีกแล้ว คนพี่น้อง
งานฟรี
หกสิบบาท
หกสิบบาท
แม่น ซ้ำงานฟรีนั่นล่ะ พันหกสิบบาทเนาะ
ไปทำบุญเนาะ
ทำบุญพระเจ้าก็แล้วแต่ศรัทธาทำบุญบ่
แม่น
หกสิบบาท
แต่ศรัทธาแต่ว่าจะขาดร้อยหนึ่ง
<laughs>
หาหยะอีกแล้ว
แล้วแต่ศรัทธา
คนโดนได้มาเทื่อเด้เนาะ
แม่นทางสกล
อุ้ยหลายปีแล้ว โอ้ยบ่ได้มาเที่ยสกลนครนะ
ไปอีกต้นหนึ่งก็มาอยู่นี่ท่านมาแต่ไปพ้นนักเกี่ยว
บ่ครับ
แต่เจ้ามาอยู่สาวหน่อย
บ่
จักปีแล้ว
แต่ขนาดคำผุนก็บ่ค่อยได้มาเลยพ้นนาแก้ว
คันจื้อว่าผิดเพราะว่าเทนหนึ่งตั้งแต่อยู่ที่ว่าการ
ส่วนมากก็
ปีนั้น
ส่วนมากสิเลาะแต่ทาง ว่านอนทางพุ่น
พ้นนักเกี่ยวนี่ยากสิได้เข้ามา
ทางพังโคนทางแม่นครับบ่ได้มาเลยทางนี้
โพนนาแก้ว
ผมว่าอำเภอนี่อยู่ไสพ้นนาแก้วคือบ่เคยได้ยินจักเที่ยผม
เราก็บ่ค่อยได้ยิน ว่าเดะเนาะเออ
มา
ยังว่าอยู่
เราบ่
กับเซียวพอสมกันเด้พอสมหวังกันอยู่นี่เด้อ
เราก็บ่ค่อยได้ยินว่าโพนนาแก้วเดะเนาะ
เรื่องแกนกันดีคือหยังนี่มันวังประเสียมเมามาดูดูน่ะ
ผมว่าอำเภอนี่คือบ่เคยมาลำจักเที่ยยังมา
มันวังประเสียม
<laughs> โดนแล้วติ
อบอุ่นตัว
โอ้ยผมบ่เคยมาลำเลยล่ะบ่นาแก้วนี่ ผมว่าบ่เคยได้ยินจักเที่ยแหม
เออ
นี่กับเขาอยู่หม่องเลยวันทะเลมาเนี่ย วันทะเลวันกินหมานี่
มันแล่นเลยหนองหานมานี่เนาะ
ว่าเขามาทะเลได้เลยนี่
อืม
เลยวันคริสตจักรมาเลยเนี่ย มียังพักกันยางมาได้ไปเรื่อยๆไล่ๆ
ลูกสาว ลูกสาวก็มาแล้วนั่งไปเวทีหนึ่งนี่ นั่งลงรถไปแล้ว
ไปแล้วบ่
ไปแล้ว ไปขึ้นเวทีหนึ่งนำบ่ทัน พี่น้องแม่ติ้งก็เลยกลับมา เฒ่าไปรับโทรศัพท์นี่
มาแล้วก็ดี เพื่อโทร
โต้งว่าสันว่าสัน
ตวงว่าทันกับตวงก่อน
เออ โทษมาสองเที่ยแล้วเด้ไปรับเบิ่งกันนะเอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง